Like someone's been practicing.
ไปกันต่อ โอ้ย ห่าเอ้ยวิ่งหนีมาเมื่อกี้ เดี๋ยวดาบอยู่ไหนวะเนี่ย ได้ดาบมาแล้ว ตายหมูมึงตาย เดี๋ยว ทุกคนได้ยินเสียงผมไหมฮะก็ถ้าไม่ได้ยินก็ ไม่รู้ดิ โอ้ได้อะไรมาเนี่ย อุ้ยขนหมูป่า อุ้ยยาพิษอ่ะ คือว่าครับทุกคน กูจะตายอีกแล้ว <laughs> ทำไมกูดวงสวยชิบหาย จะตายอย่างเดียวเลย สร้างบ้านอย่างนี้ดีป่าวะ ว่าน่าจะไม่ดีบรรยากาศไม่ให้เลย ไปกันต่อไป ก็ ไม่รู้นะครับว่าใครชอบเกมนี้มั่ง แต่ว่า อะไรเดีย ผมก็พยายามทำคลิปที่ผมพอจะทำได้นะครับ คลิปที่ผมทำไม่ได้อย่างเช่น Ark Survival Ark Survival Effect อะไรเยอะๆพวกนี้ผมทำไม่ได้ผมเล่นได้อย่างเดียว เพราะว่าถ่ายปุ๊บผมกระตุกปั๊บเลยอะ ผมเลยไม่นั่นไม่ถ่าย ดอกกุหลาบเหรอ โอ้โหเนี่ยมันดงดอกไม้ชัดๆนี่สิสวรรค์ <laughs> ได้ยาพิษไม่เฉยเลย คอบบสโตนไม้ จะทำโต๊ะคราฟก่อนดีกว่า ไม้ ไม้คนละอันเหรอวะ เออนอนลืมเลย มันเป็นป่าคนละที่นี่หว่า ร้อนร้อน เห็นไหมครับทุกคน ข้างขวาของหลอดเลือดผมมันร้อน มันมีลูกไฟขึ้นแปลว่าอุณหภูมิที่นี่ร้อนมาก เอ้ยกำลังร้อน ไม่ใช่ร้อนมากดิ โอ้โหโอ้ มันไม่ปลอดภัยเลยสักทีเนี่ย โอ้ยกระตุกกระตุก โอ้ย อะไรเนี่ย เอ้ย โอ้โอ้ย เดี๋ยวเจ็บ อย่ามายุ่งกับกูได้ไหม จะตายแล้วไอ้ห่าเอ้ย ของที่กูเก็บมาเหี้ย แม่ง โอ้โห3ตัวเอ้ยกระตุกกระตุก กูตายเองโชว์แม่งเลย หมูพวกนี้นี่ โอ้โห เนี่ยมนุษย์ชิบหายโดดได้2บล็อก เราจะปานี้ดีกว่า มันเป็นดอกไม้ทำยาพิษอะ ค่อยมาเก็บแล้วกันยาพิษ โอ้ย โหเจ็บ เกือบตายแล้วกู มันกระตุกว่ะ ตัวที่ตายแน่เลย อะไรวะเนี่ยที่ไหนวะเนี่ยโอ้ยกูเลยมั่วหมดแล้ว โอ้โห โอ้โห นี่มันชายหาดนี่วะ เจ็ดเค อุ้ยดอกไม้ ได้เก็บแล้ว จะได้ทำโพชั่นสักที จำไว้นะครับทุกคน สิ่งสำคัญในเกมนี้ก็คือทุกอย่างแม่งเก็บได้หมด <laughs> งงไหม เก็บได้หมดจริงๆเลยทุกอย่างเลย บอกคอยก็เก็บได้ ไม่รู้เอามาทำอะไร เฮ้ยลูกปู น่ารัก แต่ตัวมันไม่อยากจะยุ่งเลยพ่อเนี่ย โอ้โหโคตรดูเลย มัน มีตัวแล้วเนี่ย หนู ใช่ป่ะ ไอ้เหี้ยหนู หนูเหี้ยเป็นกันวะ อ๋อ นกเกล เออว่าลืม potion เลย ไหนวะ